รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการข่าวเชิงสร้างสรรค์แบ่งปันแรงบันดาลใจในเนื้อหาที่หลากหลาย และบางเรื่องอาจเป็นเรื่องราวใกล้ตัวคุณ โดยดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งรับหน้าที่คัดสรรข่าวดีๆ มานำเสนอทางช่อง ห้า เอช ดี ทุกคืนวันพุธถึงวันศุกร์ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ข่าวดีเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่งนะคะ เป็นข่าวดีมาจากสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ หก ซึ่งอยู่ที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาค่ะ บอกว่าหลังจากที่พบร่องรอยการขึ้นมาวางไข่ของเต่ามะเฟืองที่ชายหาดบริเวณศูนย์วิจัยในสังกัดของสำนักงานที่นั่นนะคะ ห้าสิบห้า วันผ่านไปก็มีลูกเต่ามะเฟืองที่ฟักออกจากไข่ค่อยๆทยอยขึ้นมาบนปากหลุมหลายสิบตัวปลอดภัยแข็งแรง แล้วก็มีการนำกลับไปปล่อยลงสู่ทะเลเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมกับประเด็นอื่นๆที่เป็นข่าวดีวันนี้ค่ะ สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ หก รายงานความเคลื่อนไหวหลังตรวจพบการยุบตัวของปากหลุมรังฟักไข่เต่ามะเฟืองรังที่สอง ตั้งแต่เวลา สองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม เวลาเที่ยงคืนกับ ยี่สิบสี่ นาที ลูกเต่ามะเฟืองได้ทยอยขึ้นสู่ปากหลุม เจ้าหน้าที่จึงช่วยกันเปิดปากหลุมและขุดช่วยเหลือลูกเต่ามะเฟืองขึ้นมาจากหลุม นำไปปล่อยลงสู่ทะเลจำนวน ห้าสิบหก ตัว นำไปอนุบาลที่ศูนย์วิจัยจำนวน ยี่สิบห้า ตัว ลูกเต่ามะเฟืองอ่อนแอรอการพักฟื้นในตู้ ไอ ซี ยู Box จำนวน ห้า ตัว ไข่เต่ามะเฟืองที่ไม่พัฒนาจำนวน ยี่สิบแปด ฟอง และลูกเต่ามะเฟืองตายแรกคลอดจำนวน สี่ ตัว อัตราการรอดตายร้อยละเก้าสิบหกโดยรังไข่เต่ามะเฟืองรังที่สองนี้เป็นรังที่ตรวจพบเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนไข่ หนึ่งร้อยสิบแปด ฟอง นับเป็นวันที่ ห้าสิบห้า หลังจากที่พบร่องรอยการขึ้นมาวางไข่ เต่ามะเฟืองจัดเป็นสัตว์ทะเลหายากและใกล้สูญพันธุ์ที่ได้รับความสำคัญจากนานาประเทศ เนื่องจากการอพยพย้ายถิ่นระยะไกล จึงมีแหล่งอาศัยในพื้นที่ทางทะเลระหว่างประเทศ จัดเป็นทรัพยากรร่วมของภูมิภาคและระดับโลกค่ะขณะที่จำนวนประชากรพ่อแม่พันธุ์เต่ามะเฟืองที่มาผสมพันธุ์และวางไข่ในประเทศไทยลดลงอย่างต่อเนื่อง การที่ลูกเต่ามะเฟืองได้ลืมตาดูโลกในประเทศไทยและกลับสู่ท้องทะเลตามธรรมชาติในแต่ละครั้ง จึงนับเป็นข่าวที่น่ายินดีอย่างยิ่งค่ะ จากกรณีที่มีการขนย้ายลูกเสือโคร่งของกลางจำนวน สาม ตัว ซึ่งยึดได้จากขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่า เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า อุบลราชธานี มาเลี้ยงดูแลณศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวาก จังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาล่าสุด เพจ Facebook ประชาสัมพันธ์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช รายงานความคืบหน้าการดูแลลูกเสือโคร่ง สาม ตัว อายุ สาม เดือน ซึ่งเป็นเพศผู้ หนึ่ง ตัว และเพศเมีย สอง ตัว คือน้องโขงหรือข้ามโขง น้องข้าวหรือมุกดา และน้องขิงหรือสวรรค์ว่าสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ได้ป้อนนมสำหรับลูกแมว โดยวิธีการใช้ขวดนม วันละ ห้า ครั้งต่อวัน นอกจากนี้ได้ให้กินเนื้อวัวหรือเนื้อแดง บดละเอียดด้วยเครื่องบดไฟฟ้า ผสมนมด้วยเล็กน้อย วันละ สอง ครั้ง ลูกเสือโคร่งเพศผู้กินจุกว่าเพศเมียเล็กน้อยค่ะ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังปล่อยให้เดินเล่นเพื่อออกกำลังกายรับแสงแดดและป้องกันความเครียด ทุกเช้า ด้านการขับถ่ายปกติ พฤติกรรมก็ปกติ ร่าเริง คุ้นชินกับสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่และทีมสัตวแพทย์แล้ว ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนี้ ทีมสัตวแพทย์วางแผนฝังไมโครชิป เพื่อทำฐานข้อมูลลูกเสือโคร่งเพิ่มเติมให้เรียบร้อย ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับสุขภาพลูกสัตว์เป็นหลัก รวมทั้งดูแลเรื่องการฉีดวัคซีนหัด หวัดแมว และพิษสุนัขบ้าให้ครบถ้วน หากประชาชนพบเห็นการลักลอบค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย แจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนพิทักษ์ป่า หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามหาแรงบันดาลใจจากช่วงคนเด่นกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ ในช่วงนี้เราจะตามหาและพาไปรู้จักกับคนที่มีแนวคิดดีๆ คนที่เป็นตัวอย่างในการใช้ชีวิตในแง่มุมต่างๆ การทำงานหรือว่าการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมในช่วงคนเด่นค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะ ซึ่งมุมันนะพยายามอดทนไม่ย่อท้อ เขาทำงานมาหลายอาชีพเลยนะคะ เพื่อที่จะส่งตัวเองเรียนหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นเซลส์แมน ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า พนักงานร้านอาหาร พนักงานส่งอาหาร รปภ วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ในที่สุดเขาก็ทำตามความฝันได้สำเร็จ คือเรียนหนังสือจนจบ แล้วก้าวเข้าสู่วิชาชีพการเป็นทนายความค่ะ ทำไมถึงได้มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นทนายความ
อ่าจริงๆแรกๆเลยนะครับผมอ่าผมมีน้าเป็นทนายความอยู่แล้วแต่แต่ความฝันจริงๆอ่ะคือเราอยากเป็นอ่าพวกวิศวะพวกอ่าผู้ที่ที่วัยรุ่นอ่าผู้ชายเขาเป็นกันในตอนนั้นนะนะครับตอนที่ว่าเพื่อนๆเรียนจบใหม่ๆจะไปทางวิศวกรรมอ่าโยธาเครื่องกลอะไรพวกนี้นะครับนะ
อา
แต่จุดประกายสำคัญที่ที่ที่อยากให้ผมเป็นทนายอ่ะก็คือหนึ่งนะมีส่วนด้วยแหละนะครับแต่ว่าสองเนี่ยผมเห็นว่าเอ่อเงินเดือนมันค่อนข้างเยอะมันเป็นวิชาชีพอะครับเราใช้ความรู้เป็นหลักในการช่วยเหลือสังคมนะครับซึ่งซึ่งตรงนั้นแหละเป็นเป็นจุดที่ว่าผมคิดว่าเนี่ยอ่าเราเอาละเราอยากเรียนทนายแล้วอยากเรียนนิติศาสตร์แล้วครับผม
ค่ะ ได้แรงบันดาลใจมาจากน้า แต่ว่าพ่อแม่จริง
ครับ
ๆ ไม่ได้บังคับ หรือไม่ได้ขีดเส้นทางว่า น้องไปร์ทต้องเป็นอะไร อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
ไม่ครับไม่ไม่พ่อแม่ให้ให้ให้อิสระเต็มที่เลยครับขอแค่แบบอ่าเป็นเป็นเป็นคนดีนะครับเป็นคนดีของสังคมก็คือว่าอยากทำงานอะไรก็ได้มีเงินเดือนหมื่นหมื่นห้าก็ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับคุณแม่เป็นคนสบายมากครับแต่ว่าขอให้เรามีงานมีการทำอ่าอย่าเกเรอย่าออกนอกลู่นอกทางนะครับก็แค่นั้นเองครับครับ
ค่ะ ในช่วง ช่วงชีวิตที่ผ่านมาที่บอกว่า ทำงานมาเยอะแยะมากเลยอะ ทั้งพนักงานขาย พนักงานส่งของ พนักงานส่งอาหาร รปภ. วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ครับ ครับ
ทำไมเราถึงต้องใช้ชีวิต แล้วก็ทำงานมากขนาดนั้นคะ ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
คือจริงๆอ่ะเราอ่าฐานะทางบ้านเราก็ค่อนข้างลำบากนะครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ถึงกับว่าไม่ไม่มีกินหรือว่าอะไรนะครับคือพ่อแม่อ่าแม่ผมมักจะสอนให้อยากได้อะไรต้องหาเอาเองทำงานเอาเองผมก็เลยได้นิสัยเนี่ยมาจากอ่าคำพูดคำสอนของคุณแม่นะครับก็เลยเริ่มที่จะแบบอ่าทำงานนู่นบ้างทำงานนี่บ้างเพื่อที่จะเอาเงินมาช่วยเหลือตัวเองมากกว่าที่จะขอคนอื่น แต่ถามว่าทางทางคุณแม่เขา support ไหมมีครับมี support แต่แต่มันไม่ไม่ไม่เพียงพอถึงขนาดที่ที่ความฝันของเราอ่ะที่เราต้องการที่จะต่อยอดตัวเองไปให้ถึงความฝันที่เราต้องการผมก็เลยเลือกที่จะอ่าทำงานอาชีพโน้นอาชีพนี้อ่าแล้วมันก็กลายเป็นนิสัยส่วนตัวเป็นความท้าทายส่วนตัวเราด้วยนะครับบางบางบางอย่างบางอาชีพเนี่ยบางคนคิดว่ามันมันน่าอายนะมันมันไม่กล้าอย่างเงี้ยเหมือนสมัยก่อนผม อ่าไปขายพวงมาลัยกลางสี่แยกเนี่ยนะครับผมก็ลุกขึ้นอ่าตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเลยลองไปเองลองทำเองคือคือเป็นคนอยากลองอะครับก็คือลองดูก็มันไม่มีอะไรน่ากลัวครับก็ได้ประโยชน์ซะอีกครับผม
อืม ทนายไปร์ทดูเป็นคนเข้มแข็ง แล้วก็พร้อมที่จะเผชิญกับประสบการณ์ใหม่ ๆ แล้วก็ดูรักการเรียนรู้ แต่ว่ามีไหมที่บางช่วงบางตอนของชีวิตที่เรารู้สึกท้อมาก
ครับครับ
ๆ เจ็บปวดมาก ๆ หรือว่ามีประสบการณ์ที่เลวร้ายมาก ๆ เนี่ย มีประสบการณ์อยากจะแบ่งปันให้กับสังคมไหมว่า เรา เราดึงตัวเองกลับมาได้ยังไง อะไรเป็นสิ่งที่เรา เรายึดเหนี่ยว แล้วเราก็กลับมาเข้มแข็งได้เสมอ
คือจริงๆไออ่าการท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคนต้องมีอยู่แล้วแหละอยู่ที่ว่าคนคนนั้นเขาจะจัดการปัญหาตรงนั้นยังไงนะครับแต่ถ้าเหมือนผมอย่างเงี้ยสมัยก่อนผมเกเรนะกว่าจะเรียนจบเก้าปีเนี่ยคือแน่นอนครับผมผมเกเรด้วยทำงานด้วยแต่ จุดพลิกผันของชีวิตอะก็คือผมรู้สึกว่าผม ชอบธรรมะเกี่ยวกับอ่าการนั่งสมาธิอะไรพวกนี้ครับแล้วเวลาท้อหรือมีปัญหาผมก็จะพยายามอ่าสวดมนต์นั่งสมาธิครับแล้วก็ก็คือ
อา อืม
พูดง่ายให้มีสติ สติมาปัญญาเกิดครับแล้วเราก็จะมีวิธีการแก้ไขปัญหา
อืม
เป็นขั้นเป็นตอนเลยครับมันจะมันจะ มันจะจากมืดแปดด้านเราก็จะแบบมันเหมือนเราเดินทางไปไหนอะถ้าเราไม่มีแผนที่อะเราเราก็จะเดินมั่วแต่ถ้า อ่าเรา ผมเปรียบเหมือนผมผมใช้สมาธินะครับในในการที่ อ่าดำเนินชีวิตในการที่อ่าวางแผนอ่านหนังสือหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันผมจะใช้สมาธิหมดเลยครับเกี่ยวกับการนั่งสมาธิสวดมนต์ครับผม
อื ม พอได้เป็นทนายความ ซึ่งเป็นอาชีพที่เราฝันจริง ๆแล้วเนี่ย
อ่า
พอเป็นเข้าจริง
อ่าครับ
ๆ แล้ว มันอาจจะเจอสิ่งที่เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้ใหม่ สิ่งที่ผิดคาด
ครับ
ไม่เป็นอย่างที่คิด อะไรแบบเนี้ยค่ะ เราแก้ปัญหายังไง
ครับ
แล้วก็เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ จากอาชีพนี้บ้าง
ครับก็พยายามอ่าหาความรู้เพิ่มเติมนะครับซึ่งปัจจุบันผมก็ยังยังเรียนต่อยังยังเรียนต่อในสาขาวิชาชีพ
อืม
อ่าที่สามารถต่อยอดในอาชีพตัวเองได้นะครับก็เรียนอ่าเนติบัณฑิตอยู่นะครับนะ
อืม อ๋อค่ะ
แม้ว่าความฝันเราจะจะจะอยู่แค่ทนายแล้วนะครับนะ แต่มันก็สามารถที่จะเอามาเอาความรู้ในทุกด้านเลยนะครับนะข่าวมั่งสังคมมั่งอะไรมั่งโซเชียลพวกนี้นะครับ
อืม
มามาเสริมในการที่จะประกอบอาชีพเราได้นะครับ
นอกจากขยันแล้วก็เรียนต่อ
<laughs>
เรียนรู้ไม่หยุดหย่อนแล้วเนี่ยนะคะ ยัง ยังช่วยเหลือสังคมด้วยการทำเฟซบุ๊กเพจด้วยใช่ไหมคะ ทนายไปร์ทช่วยเพื่อนยามยาก
ครับครับ
อันนี้คือ มีวิธีคิดยังไง แล้วก็เราช่วยอะไรใครได้บ้างผ่านทาง Social แบบนี้
อ่าจริงๆเพจอ่ะผมผมผมตั้งชื่อขึ้นมาวัตวัตถุประสงค์จริงๆของผมเลยนะครับก็ก็ก็คือก็อยากช่วยเหลือสังคมนี่แหละครับอยากช่วยอ่าคนที่แบบอ่าเขาเรียกอะไรคนอนาถาเป็นคดีที่ว่าแบบไม่มีอ่าค่าธรรมเนียมศาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา อืม
แต่เอาความเป็นจริงอ่ะคือผมคนตัวเล็กนิดเดียวอ่ะผมไม่สามารถที่จะช่วยได้ทุกคนหรือทุกปัญหาหรอกนะครับนะ
อื ม ๆ
ซึ่งถ้าถามบางคนอ่ะลูกความติดต่อเข้ามาอ่ะมาคุยกันพอตกลงราคาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เกิดคำถามว่าเอ้าไหนคือเหมือนกับเขาคิดคิดว่าเราเราทำฟรีอะไรประมาณนี้ครับนะ
คิดว่าช่วยว่าความให้ฟรี
แต่แต่
อา
อ่าใช่ใช่แต่จริงๆอ่ะผมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมีอะไรที่แบบแต่ผมก็จะไม่แบบอ่าไม่ไม่เขาเรียกยังไงอะจะไม่คิดแบบเหมือนคนอื่นเพราะว่าผมก็เคยผ่านอาชีพหลายอาชีพมาผมเข้าใจว่าคนระดับนี้ควรราคาระดับไหนอ่าวิชาควรเรียกประมาณไหนนะครับก็คือเอาที่รับรับกันได้นะครับนะแต่มีครับมีก็บางเคสที่แบบอ่าคือเหมือนอ่ะพี่ทนายครับผมขอช่วยจริงๆอย่างเงี้ยบางทีถ้าผมไม่ติดคดีเยอะผมก็ช่วยครับช่วยช่วยแบบ
อืม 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 อืม
อ่าไม่ไม่ไม่คิดอะไรด้วยซ้ำนะครับแต่จริงๆอ่ะมันมันไม่ได้มันผิดจรรยาบรรณทนายความครับแม้แต่ปรึกษาคดีฟรีนะครับก็ถือว่าเป็นการโฆษณามันก็ผิดอ่ามัญญาทนายความอีกนะครับจริงๆมันก็เป็นวิชาชีพหนึ่งมันก็เหมือนหมอนั่นแหละหมอก็รักษาคนไข้แต่ผมเป็นหมอหมอรักษาสังคมไง
อืม อืม ๆ แต่เพจเราก็ยัง เราก็ยังมีอยู่ เพื่อที่จะติดต่อสื่อสารแล้วก็
ก็ครับ
เออ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นเป็นเป็นอ่าสมัยนี้มันเป็นทางเดียวนะครับที่ว่าผมคิดว่าออนไลน์เนี่ยเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายที่สุดแล้วนะครับซึ่งอ่ายินดีครับยินดีรับปรึกษาเหมือนเดิมครับไม่ได้มีมีอุดมการณ์เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่อยากให้เข้าใจว่าบางบางครั้งอ่ะมันมันจำเป็นจริงๆเพราะว่าผมคนเดียวไม่ไหวผมเกิดมาจากรากรากหญ้าสังคมครอบครัวไม่ได้รวยมาตั้งแต่กำเนิดนะครับผมก็นั่นเลยครับให้ผมวันไหนผมพร้อมอ่าผมอ่ามีทุกอย่างอย่างเงี้ยผมเต็มใจช่วยเต็มที่เลยครับตามตามอุดมคติที่เคยเคยหวังไว้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ปีนี้อายุเท่าไรคะทนายไปร์ท
ปีนี้ผมอายุสามสิบสองแล้วครับผม
มีความฝันอะไรอีกไหม อีก ห้า ปี สิบ ปี หรือว่าในอนาคต ทนายไปร์ทอยากจะเดินไปสู่จุดไหนอีกที่เป็นความฝันสูงสุดของตัวเอง
โอ้ เยอะเลยนะครับความฝันผมอ่ะจริงๆอ่ะคืออ่าเป็นคนชอบทำธุรกิจธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับก็คืออ่าปัจจุบันนี้ก็กำลังอ่าทำร้านอ่าคาเฟ่เป็นร้านกาแฟนะครับนะแล้วก็ต่อยอดก็คือหลายอย่างเลยอยากทำคิด
<chuckles>
หมดเลยนะครับก็เอารายได้ตรงนี้แหละมาต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ส่วน ถ้าถามในในเรื่องอาชีพที่ทำปัจจุบันเนี่ยก็คงน่าจะอยู่ที่ทนายแล้วแหละนะครับ
อืม
แต่อยากจะถ้ามีโอกาสได้สอบอัยการผู้พิพากษาก็มีโอกาสก็จะพยายามครับแต่คิดว่าชอบทนายมากกว่าเพราะ
อืม
เป็นอาชีพอิสระครับผม
ทนายไปร์ทอยากจะใช้โอกาสตรงนี้ในการที่เราอยู่ท่ามกลางสายตาของผู้คน แล้วก็อยู่ในโลกโซเชียลที่อยู่ในออนไลน์เนี่ย อยากจะแบ่งปันแรงบันดาลใจ แบ่งปันแนวคิดดีๆ ให้กับคนที่เขาติดตามหรือรู้ข่าวรู้เรื่องราวของเรายังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นก็ดีใจนะครับดีใจที่ที่มีคนร่วมยินดีกับเราด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับนะ ผมก็ในฐานะที่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับอยู่อยู่ในสถานการณ์เดียวกับผมนะครับต้องใช้ชีวิตในการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อ ตามหาความฝันของตัวเองนะครับนะผมแนะนำเลยว่าความอดทนเท่านั้นนะครับอดทนมีวินัยนะครับทำไม่ต้องทำเยอะครับวันหนึ่งอย่างเช่นอ่านหนังสือเนี่ยก็ไม่ต้องอ่านให้มันแบบเวอร์วังอลังการแต่ใช้ความสม่ำเสมอนะครับทำให้มันทุกวันให้มันเป็นนิสัยนะครับและที่สำคัญก็คือว่ามีวินัยแล้ว สำเร็จทุกคนครับไม่มีใครทำไม่ได้ครับ ในโลกนี้อยากเป็นอะไรคุณอยากเป็นอะไรก็เป็นได้หมดครับแค่คุณมีอ่าวินัยมีความขยันเนี่ยคุณเป็นได้หมดครับ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นสำคัญที่คนไทยไม่ควรพลาดค่ะ มีรายงานข่าวว่าค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงสัปดาห์นี้สูงขึ้นนะคะ ซึ่งก็ต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันศุกร์และวันเสาร์ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ เราได้ยินข่าวนี้กันเป็นระยะระยะ และเราก็มีประสบการณ์ตรงกันหลายคนในการเผชิญกับฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ซึ่งยังไม่มีท่าทีว่าจะหมดไปอย่างถาวร ดังนั้นวันนี้เรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์จะรวบรวมประเด็นสถานการณ์เกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า มารายงานเพื่อการเฝ้าระวังและป้องกันตัวเองในช่วงประเด็นดังค่ะ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยผลคาดการณ์แนวโน้มสถานการณ์ของฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ว่าจะมีความรุนแรงมากกว่าปีที่ผ่านมานะคะ เรื่องนี้จะส่งผลกระทบกับเราอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบต่อสุขภาพไปติดตามค่ะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียรกุล นายกสมาคมอุรเวชช์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวว่า หากได้รับฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า จะส่งผลต่อระบบการหายใจระยะสั้น ไม่ว่าจะเป็นการระคายเคืองจมูก ปาก คอ และบางรายอาจมีน้ำมูกไหลหายใจไม่สะดวก และกระทบในกลุ่มคนที่เป็นโรคหืดและโรคถุงลมโป่งพองกำเริบ และอาจจะทำให้เกิดปอดอักเสบและวัณโรคง่ายขึ้น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปรบกวนการทำงานของระบบร่างกาย ซึ่งมีหน้าที่จับกินสิ่งแปลกปลอมเชื้อโรคต่างๆที่เข้าสู่ร่างกาย การที่เราสัมผัสฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงและนานพอ ทำให้เกิดการติดเชื้อระบบหายใจส่วนล่าง ทำให้เกิดการติดเชื้อในปอดจากแบคทีเรียหรือจากไวรัส และอาจทำให้เกิดปอดอักเสบ ติดโควิด สิบเก้า ได้ง่าย หากใครได้รับปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นเวลาหลายเดือนและหลายปี ฝุ่นจะมีพิษคล้ายๆกับควันบุหรี่ ที่จะทำให้เกิดผลต่อระบบการหายใจระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นสมรรถภาพปอดถดถอย หรือเกิดมะเร็งปอดได้ นอกจากนั้นทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบอื่นๆ สามารถเกิดโรคหัวใจขาดเลือด สมองขาดเลือด ไตเสื่อม ทารกในครรภ์ผิดปกติ และตาแห้งได้ อนามัยโพลสำรวจความคิดเห็นประชาชนในหัวข้อ คนไทยรับมือกับฝุ่นอย่างไร สำรวจระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนผู้ตอบ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ราย พบว่า ร้อยละ หกสิบแปดจุดเก้า ของคนไทยมีความกังวลต่อปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ร้อยละ ห้าสิบสองจุดสี่ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเด็กในระยะยาว ร้อยละ สี่สิบสี่จุดห้า ทำให้โรคประจำตัวมีอาการรุนแรงมากขึ้น ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันฝุ่น ร้อยละ สิบแปดจุดสาม ไม่รู้วิธีป้องกันอันตรายจากฝุ่น ร้อยละ สิบจุดหนึ่ง กังวลเรื่องอื่นๆ เช่นโรคที่เกิดจาก พี เอ็ม สองจุดห้า โควิด สิบเก้า และไข้หวัดใหญ่มีความรุนแรง และส่งผลให้เกิดโรคอุบัติใหม่มากขึ้น ถึงแม้ว่าสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เราจะได้ยินจนเริ่มคุ้นชิน แต่อย่ายอมจำนนนะคะ เราคงไม่อยากอยู่กับมันไปตลอด แล้วก็เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นทุกปีทุกปีไปแบบนี้ แต่แนวทางในการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างยั่งยืน ใครต้องทำอย่างไรบ้าง ไปติดตามค่ะ ในพื้นที่เมือง แหล่งกำเนิดมาจากการจราจรและโรงงานอุตสาหกรรมเป็นสำคัญ ดังนั้นจึงเน้นมาตรการในการป้องกันการเกิดปัญหา และมาตรการแก้ไขปัญหาดังนี้ ด้านการจราจร ขอความร่วมมือให้บำรุงรักษาเครื่องยนต์ ทั้งในส่วนของภาครัฐและเอกชน รวมถึงการเพิ่มความเข้มงวดตรวจวัดควันดำตั้งแต่ต้นทาง เช่น บริษัทรถบรรทุก สถานีขนส่ง และอู่รถโดยสารสาธารณะ อู่รถโดยสารขสมก.เป็นต้น ด้านโรงงานอุตสาหกรรม ตรวจกำกับโรงงานอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มในการปล่อยมลพิษสูง โรงงานที่ใช้หม้อน้ำ โรงงานที่ใช้ถ่านหิน โรงงานหลอมเหล็ก โรงงานผลิตคอนกรีตผสมเสร็จเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการควบคุมสถานประกอบการ ได้แก่กิจการผสมซีเมนต์ กิจการหลอมโลหะ อู่พ่นสีรถยนต์ กิจกรรมผลิตธูปเป็นต้น พื้นที่เกษตร แหล่งกำเนิดฝุ่นละอองมาจากการเผาเศษวัสดุการเกษตร ดังนั้นจึงเน้นการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร โดยถ่ายทอดองค์ความรู้ สร้างการมีส่วนร่วมของเกษตรกร เพื่อลดการเผาในพื้นที่การเกษตร พื้นที่ป่า แหล่งกำเนิดฝุ่นละอองที่สำคัญมาจากไฟป่า ดังนั้นจึงเน้นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ และให้ความรู้ป้องกันไฟป่า การบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยวิธีชิงเก็บลดเผา ส่งเสริมเครือข่ายความร่วมมือในการควบคุมไฟป่า
สุดท้ายเราจะสามารถป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกผลกระทบจากฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า จนส่งผลให้เกิดการเจ็บป่วยอย่างไรบ้าง ไปติดตามค่ะ
กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข แนะนำให้ประชาชนดูแลสุขภาพ เพื่อรับมือกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ติดตามสถานการณ์คุณภาพอากาศอย่างใกล้ชิดก่อนออกจากบ้าน ได้ที่เว็บไซต์ แอร์โฟร์ไทย ดอท พี ซี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ Thai ของกรมควบคุมมลพิษ และปฏิบัติตนตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด สอง สำรองหน้ากากป้องกันฝุ่น เช่นหน้ากากอนามัยหรือหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า สาม ดูแลสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำสะอาดให้มากๆ สี่ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ โดยเน้นผักผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น แกงจืดตำลึง ผัดผักบุ้ง ฟักทองผัดไข่ ผัดบรอกโคลี กะหล่ำปลี กะหล่ำดอก แครอทลวก บรอกโคลีลวกจิ้มน้ำพริกเป็นต้น ห้า ทำความสะอาดบ้านและอุปกรณ์ภายในบ้าน โดยเฉพาะจุดที่สะสมฝุ่น เช่น แอร์ พัดลม มุ้งลวด เครื่องนอน และเน้นการทำความสะอาดด้วยการใช้ผ้าชุบน้ำ หก หมั่นตรวจเช็คบ้าน ปิดช่องหรือรูตามขอบประตูหน้าต่าง เพื่อป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากภายนอก ไม่ให้เข้ามาในอาคารในช่วงฝุ่นสูง เจ็ด วันที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน ควรหลีกเลี่ยงการออกไปทำกิจกรรม หรือออกกำลังกายกลางแจ้ง ให้เปลี่ยนมาออกกำลังกายภายในอาคารแทน แปด สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว ควรสำรองยาและอุปกรณ์ที่จำเป็นให้พร้อม และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ เก้า สังเกตตนเองและบุคคลในครอบครัว หากพบอาการผิดปกติ เช่น ไอบ่อย หายใจลำบาก หายใจถี่ หายใจไม่ออก หายใจมีเสียงวีด แน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก ใจสั่น คลื่นไส้ เมื่อยล้าผิดปกติ หรือวิงเวียนศีรษะ ให้รีบไปพบแพทย์ และ สิบ ช่วยกันลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เช่น ลดการปิ้งย่างที่ใช้เตาถ่าน งดจุดธูปเทียนทั้งภายในและภายนอกอาคาร งดการเผาในที่โล่ง ลดการใช้รถดีเซลที่ปล่อยควันดำ รวมถึงร่วมกันปลูกต้นไม้ เพื่อช่วยดักฝุ่นละอองทั้งนี้ประชาชนไม่ควรตื่นตระหนก แต่ให้ตื่นตัวและติดตามข่าวสาร เพราะปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ได้เกิดทุกพื้นที่ทุกเวลา หากเราใส่ใจดูแลสุขภาพของตนเอง และคนในครอบครัวก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการข่าวของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณ คืนนี้สวัสดีค่ะ